สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องสาวเมืองชาละวันขาเลาะอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยทุกคน มีหัวข้อที่อยากจะมาพูดคุยกับทุกคนหลักๆเลยนะคะสำหรับ ครีเอเตอร์มือใหม่ อย่างเราเนี้ยเราก็ถือว่าเราเป็นครีเอเตอร์มือใหม่นะคะทุกคนที่จะต้องรู้ หลักและกฎเกณฑ์ของชุมชนกฎเกณฑ์ชุมชนของ YouTube ก่อนที่เราจะเปิดสร้างรายได้นั่นเองนะคะ สามหัวข้อหลักๆเลยที่เราจะมาพูดในวันนี้นะคะก็คือ หนึ่ง การทำคอนเทนต์หรือคลิปวิดีโอที่ใช้เนื้อหาซ้ำ สอง YouTube ไม่อนุญาตให้นำคอนเทนต์ เอ่อของแบบช่องอื่นนะคะ ในช่องอื่นมาลงโดยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาหรือให้คุณค่าหรือเพิ่มเนื้อหาในการเป็นตัวเราเข้าไปนั่นเองนะคะ แล้วก็สามเนื้อหาของวิดีโอไม่แบบ ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ไม่มีแนวคอนเทนต์ใหม่ๆนั่นเองนะคะ ข้อแรกเลยนะคะทุกคน สำคัญมากสำหรับชาวครีเอเตอร์มือใหม่ที่อยากจะเปิดสร้างรายได้และเป็นพันธมิตรกับ YouTube นะคะ สิ่งที่จะต้องรู้เลยนั่นก็คือเราจะต้องไม่ละเมิด กฎชุมชนหรือกฎของ YouTube นั่นเองนะคะ ก็คือการทำคอนเทนต์หรือนำวิดีโอช่องอื่นมาใช้โดยที่เนื้อหาซ้ำไม่มีการดัดแปลงเนื้อหาไม่มีการเพิ่มคุณค่าเข้าไปในวิดีโอ ไม่แบบยังไงอะไม่เพิ่มความเป็นตัวตนของเราเข้าไป อะไรประมาณนี้ทุกคน ซึ่งจะบอกว่า เรานะคะช่องสาวเมืองชาละวันขาเลาะ โดนมาสดๆร้อนๆเลยทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นรูปการไม่ผ่านกฎเกณฑ์ไว้ให้ทุกคนดูตรงนี้นะคะ ว่าเราไม่ผ่านแบบไหนก็คืออย่างเราอะ ไป นำ คลิปรายการตลกรายการหนึ่งมาลงช่องโดยที่เราก็ตัดต่อแหละ ตัดต่อแต่เราไม่ได้ไม่ได้ใส่เนื้อหาหรือข้อความ ไม่ได้ใส่ความเป็นตัวตนของเราลงไปเลยก็คือไม่เห็นหน้าเราไม่มีข้อความ คลิปนี้ ซ้ำกับ ช่องหลักก็คือเราละเมิดกฎนั่นเองนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะเปิดสร้างรายได้ทุกคนต้องอ่านกฎชุมชนและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นช่องเราจะโดนแบนและบางช่องปิดถาวรเลยนะคะ อย่างช่องเราเนี้ยก็ยังมีโอกาสได้ยื่นอุทธรณ์ แล้วก็เราก็ทำคลิปยื่นอุทธรณ์ไปแหละทุกคน แต่ด้วยความที่เราตื่นเต้นเนาะ เราก็บวกกับความที่แบบเครียดด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำไปโดยที่เราแบบไปศึกษาจากช่องนู้นบ้าง ศึกษาจากช่องนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็ทำ ทำคลิปลงไปความยาวไม่เกิน ไม่เกินเลยนะคะ ห้านาที ต้องไม่เกินนี้เลย ถ้าเกินปุ๊บอัพโหลดคลิปไม่ได้ และคลิปต้องไม่เป็นสาธารณะ นั่นแหละค่ะทุกคน ก็คืออยากจะมาฝากถึงทุกคนที่แบบเป็นชาวครีเอเตอร์มือใหม่นะคะ ก่อนที่เราจะทำอะไรเราต้องศึกษากฎชุมชนให้ดี ให้มันแบบผ่านเกณฑ์ของเขาไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นเราก็จะโดนการละเมิดกฎชุมชนนั่นเองนะคะ อย่างของเราก็ที่พูดไปก็คือยื่นอุทธรณ์ไม่ผ่านแล้วใช่ไหมทุกคน ก็ต้องรออีกสามสิบวัน เราก็ต้องไล่ลบคลิปไปค่ะทุกคน ก่อน สามสิบ วันเนี่ยเราต้องไล่ลบคลิป และเราต้องสร้างคอนเทนต์ของเราขึ้นมาทดแทนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เขาจะได้ไม่มองว่าเราเป็นบอทหรือแบบเป็น เป็นอะไรประมาณเนี้ยทุกคนนั่นแหละ เราก็ต้องสร้างคอนเทนต์ของเราขึ้นมาทดแทนคลิปเก่าที่เราลบไปขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สามสิบ วันก่อนที่เราจะขอยื่นการสมัครการเป็นพันธมิตรครั้งที่สองนั่นเองทุกคน อันนี้ก็คืออยากจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเลย คือโดนทั้งช่องใหญ่ช่องเล็ก ช่องของเรามันก็ไม่ได้แบบเติบโตอะไรมากมาย แต่ก็แบบผ่านกฎและดีใจเนาะทุกคน โอ้ดีใจว่าเราจะได้เป็นพันธมิตรกับ YouTube และอะไรประมาณเนี้ย เราก็ตั้งหน้าตั้งตารอวันนี้มาประมาณ ห้าหก เดือนนะทุกคน พอมันผ่านปุ๊บ ไม่คิดเลย ไม่ศึกษาข้อมูล ที่สำคัญนะคะ เราพลาดตรงที่เราศึกษากฎชุมชนของ YouTube ไม่ละเอียดพอทุกคน เราไม่ได้แบบศึกษาข้อมูลให้มันละเอียดพอประมาณนี้ ก็เลยเกิดการที่แบบ ตกหลุมตัวเองนั่นแหละทุกคนประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เนื้อหาที่เราจะเพิ่มลงไปในช่อง YouTube ต้องเป็นคอนเทนต์ที่เกิดจากเราทำ มีเรา อยู่ใน คลิปวิดีโอนั้นทุกคลิปนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่ผ่าน การสะสมชั่วโมงหรือยังไม่ผ่านกฎของ YouTube นั่นเอง เราต้องรีบสร้างคอนเทนต์ คอนเทนต์ คอนเทนต์ เพื่อที่จะดึง ท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามช่องเรานั่นเองนะทุกคน แล้วก็ เนื้อหา เราสามารถไปดึงจากช่องอื่นมาได้นะคะ แต่ เราต้องใส่ความเป็นตัวเราลงไปด้วย เราจะ ตัดคลิปเขามาแบบดื้อๆ เอามาลงช่องเราเลยอย่างเงี้ย ไม่ผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็เปิดสร้างรายได้ไม่ได้แน่นอนค่ะทุกคน บางทีการเปิดปิดการถ่ายวิว ซึ่งเราทำเองนะ สมมุติว่าเราไปถ่ายวิวถ่ายอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งบางทีบางช่องก็โดนว่าเนื้อหาซ้ำทั้งๆที่เราถ่ายเอง เป็น เป็นวิวจากเราถ่ายเองอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละทุกคน เพราะว่า YouTube เขามองว่าเหมือนแบบเราเริ่มต้น เริ่มต้นทำช่องที่หลังคนอื่น แล้วคอน คอนเทนต์เรามันไม่ได้แบบ เอ่อ แตกต่างอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มองว่าเราอะไปเอาเนื้อหา ซ้ำ เอาเนื้อหาเก่ามาทำซ้ำอะไรประมาณเนี้ยทุกคนนั่นแหละค่ะ ก็ฝากเตือนฝากเป็นประสบการณ์ให้กับทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้สำหรับชาวครีเอเตอร์มือใหม่ทุกคนเลยนะคะ นั่นแหละทุกคน ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ว่าวันที่ เอ่อ เดือนหน้าเนี่ย เราจะ สมัครพันธมิตรผ่านไหม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ